ดียามเจ้าครับวันนี้ ว่าจะแกงคั่ว แกงคั่วแกงคลุกคลิก เขียด แกงคั่วแกงแคนี่มันก็คล้ายๆกันนะบ่ เออย่างเขาก่อนย่างให้มันสุกๆหน่อยมันนี่ เอาไปแกง จะได้หอมๆ <laughs> มื้อไงเมื่อเจ้าหากับเขาได้หรือยังจ๊ะ ดูว่าจะถอน แล้วจึ๊บปึ๊บ <laughs> หันข้างคือยังปิ้งเขียดนี่มันจะไหวหรือ ไปอู้กับสาวบ่คนเฒ่าเพิ่นอู้ให้ฟังบ่ว่า หันข้างใส่ข้างหันข้างคือยังปิ้งป๋าปิ้งเขียดนี่บ่ <laughs> เออ หันเห็น หันข้างให้คือคือปิ้งปลานี่ว่าซั่นเพิ่นว่า ผู้สาวไปจีบสาว เออ บ่ได้ยินคนเฒ่าเพิ่นอู้ให้ฟังบ่ได้ หันข้างคือยังปิ้งปลานี่ ผมน่ะเป็นคนลาว คนอีสานครับย้ายไปอยู่ทางเหนือครับ ก็เลยพูดได้ทั้งสองภาษาเลยครับ เพื่อนก็ส่วนมากก็มีแต่คนเหนือนะที่ไปเรียนตั้งแต่เด็ก ตั้งแต่อายุเท่าไหร่หกขวบเจ็ดขวบเข้าโรงเรียนนี่โอ้ยอยู่กับเพื่อนกับฝูงก็มีแต่คนเหนือหลายเผ่าหลาย อืม เชียงรายนี่มีหลายเผ่า <laughs> ทั้งลาวทั้งเหนือทั้งเย้าทั้ง ลื้อ ม้งอืม คนเชียงราย ไทยเนชั่น ไทยเขาเรียกว่าไทยเนชั่นนี่ไทยนานาชาติเนาะ ขอบคุณครับ ย่างให้มันหอมๆกันเลยปิ้งให้มันสุกๆแล้วก็จะเอาไปแกงแล้วนี่ ไปตำน้ำพริกก็ดีนี่เอาไปตำน้ำพริกให้มันแห้งๆก่อนนี่ ย่างสุกๆ ประเทศไทยนี่มีอยู่ เชื้อชาติหนึ่งมันเรามีหลายเชื้อชาติ อืม หลายเผ่าพันธุ์ เกิดมาก็เป็นคนเหมือนกัน ที่ต่างกันคือหน้าที่ อืม